จื้อกวางไต้ซือเป็นผู้ทรงศีลที่เราเดินทางตามท่านมาหวังว่าท่านจะไม่ทำร้ายเขา
ท่านกล่าวเกินไปแล้ว หากเฉียวฟงดูไม่ผิด พวกท่านต้องเป็นยอดฝีมืออย่างแน่นอน หากโจมตีพร้อมกันคิดจะฆ่าเฉียวฟง คงไม่ใช่เรื่องยาก ฉะไหนต้องขอร้องข้า ที่เฉียวฟงเดินทางมาพบจื้อกวางไต้ซือในครั้งนี้ เพียงแค่ต้องการขอความชี้แนะจากเขาเท่านั้น ไม่ว่าเขาจะยอมพูดหรือไม่เฉียวฟง ก็ต้องรักษามารยาทจะไม่ล่วงเกินไม่ทำร้ายจื้อกวางไต้ซือแม้แต่เส้นผม
จอมยุทธเฉียว ลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้น ในเมื่อท่านให้คำสัญญา พวกเราก็จะไม่สงสัยท่านอีก แต่ข้ามีคำจริงใจอยากจะตักเตือนท่านหวังว่าจะไม่ตำหนิ
เชิญท่านชี้แนะได้
เจ้าเฉียนซุนฐานผออาวุโสสีรวมทั้งจัวปู่ฝานเพียงแต่พวกเขาไม่ยอมบอกชื่อพี่ใหญ่คนนั้นจนถูกฆ่าตายจอมยุทธที่ไม่รู้ความจริงต่างก็บอกว่าเป็นฝีมือของจอมยุทธเฉียว
อาวุโสทุกท่านโปรดพิจารณา คนพวกนี้ไม่ได้ถูกพี่เฉียวฆ่าตายเห็นได้ชัดว่าผู้ที่ลงมือต้องการบีบให้พี่เฉียวหมดสิ้นหนทาง
ตอนนี้ไม่มีหลักฐานให้พวกท่านเชื่อด้วย แต่ใครคือฆาตกรตัวจริง เฉียวฟงจะต้องสืบหาให้ได้และประกาศต่อหน้ายุทธภพ เฉียวฟงถูกใส่ร้ายป้ายสี ทุกคนคิดว่าข้าฆ่าพ่อแม่บุญธรรม แล้วก็ยังฆ่า เสียนขู่ใต้ซือ พวกท่านทั้งสามเห็นเฉียวฟงเป็นลูกแท้ๆ ข้ายังไม่ได้ตอบแทนพระคุณของพวกท่าน แล้วเฉียวฟงจะทำร้ายพวกท่านได้ยังไง
สักวันหนึ่งความจริงย่อมปรากฏ จอมยุทธเฉียวไม่ต้องเสียใจ ที่พวกเราเดินทางมา นอกจากขัดขวางไม่ให้จอมยุทธเฉียวไปทำร้ายจื้อกวางไต้ซือ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราต้องบอกความจริงกับท่าน